กราบสบายดีและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยเนาะบ่สุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็เฮาก็มีสิ่งที่มาเสนอดีๆเนาะแต่ว่า สิ่งที่จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะก็ถือว่า มื้อนี้ทุกคนรู้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยัง สำหรับ อ่ามื้อนี้น่าจะเป็นมื้อวันที่สองเนาะเอ่อวันที่สามเนาะวันที่สามเดือนหก สองพัน ห้าร้อยหกสิบหกเนาะ แต่ว่าหลายๆคนก็สิคิดว่ามันเป็นมื้อเงินเดือนออกหรืออาจจะเป็นมื้อเริ่มเฮ็ดเวียกใหม่ ของหลายๆคนเนาะหลายๆคนจะอวยพรให้ตัวเอง มื้อเริ่มต้นเฮ็ดเวียกใหม่ที่แท้จริงแล้ว มื้อนี้ เนาะมื้อนี้น่ะเป็นมื้อสิบห้าค่ำอ่าสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหกเนาะ ก็ถือว่า เป็นมื้อที่ว่า สำคัญเลยทุกคนทุกคนรู้แล้วบ่ ถ้าหมายถึงคนที่นับถือเนาะคนที่อยู่ใน นับถือพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ จะฮู้ดีหรืออาจจะยังบ่ฮู้เนาะก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสำคัญที่สุด ของพระพุทธศาสนา เป็นมื้อเป็นวันวิสาขบูชานะ เป็นมื้อสำคัญของพุทธศาสนาใหญ่ๆมีสามเหตุการณ์เกิดขึ้น เกิดเกิดขึ้น เหตุการณ์สามมีสามเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่อยู่ในมือเดียวกันวันเดียวกันเดือนเดียวกัน ก็คือคือว่าแหละสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนหกนะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือมื้อนี้เป็น เป็นวันที่พุทธเจ้านะ ประสูติคำว่าเป็นวันพุทธเจ้าประสูติก็คือเป็นวันที่พุทธเจ้าเกิด เกิดนะ เกิด เป็นวันสำคัญพุทธเจ้าเกิดตอนนั้นก็เป็นเคิ่นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนาะก็คือเพิ่นเกิดในระหว่างแม่ของเพิ่นเดินทางเนาะ ก็อยู่ในเกิดก็คือเกิดอยู่สวนลุมพินีวันเนาะอยู่ระหว่างกรุง กบิลพัสและกับเทวทหะ ถือว่าเป็นวันที่สำคัญเกิด ตอนเพิ่นเกิดเนี่ยเพิ่นก็ ย่างเจ็ดเก้าเห็นบ่ ย่างออกมาเจ็ดเก้ามีดอกบัวรองรับ และเหตุการณ์ที่สองเนาะจะเล่าย่อๆนะทุกคนเนาะบ่เล่าแบบยาวๆเหตุการณ์ที่สองก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คำว่าเป็นวันพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ค้นพบ หนทางแห่งการดับทุกข์ หนทางแห่งความสุข และก็เฮ็ดให้เพิ่นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อย่างเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้เหตุรู้ผล รู้เบิดทุกอย่างในดินฟ้าอากาศ อยู่ในโลกมนุษย์ นี่แหละเป็นวันที่สำคัญที่สุด ต่อมาเหตุการณ์ที่สามนะทุกคนนะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเนาะ ก็คือสามเหตุการณ์นี้จะตรงกันคำว่าวันปรินิพพานแปลออกเป็นภาษาแบบง่ายๆ แบบผู้เรื่องก็คือเป็นวันที่พระเจ้าเสียชีวิต ฮะนะ พระพุทธเจ้านี่ นับแต่เพิ่นเกิดเนาะเพิ่นใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี่ แปดสิบพรรษานะแปดสิบพรรษา แต่เพิ่นบวชนี่ถ้าจื่อบ่ผิดพระพุทธเจ้ามีพรรษาอยู่สี่สิบห้าพรรษาสี่สิบห้าพรรษา หรือว่า จื่อบ่ผิดเนาะสี่สิบห้าพรรษานี่บ่อืมเดี๋ยว แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะแปดสิบพรรษานะทุกคน อันนี้ก็ไปลองไปศึกษาเบิ่งเนาะเรื่องอายุเพิ่นนี่แปดสิบพรรษาแท้เนาะ แปดสิบปีนะอายุเพิ่นแต่ว่าพรรษาที่เพิ่น บวชอยู่ในพุทธศาสนานี่ข้าพเจ้าลืมเนาะอันนี้ให้ให้ทุกคนไป เป็นเวียกบ้านหน่อยนึงเนาะ แต่สิเว้า อันหลักๆที่สำคัญเป็นหยังคือว่าสำคัญ วันวิสาขบูชาก็คือ สำหรับชาวพุทธถือว่าสำคัญที่สุดเนาะ เป็นวันระลึกถึงคุณพระพุทธ ความหมายก็คือเป็นหยังคือระลึกถึงคุณพระพุทธคำว่าคุณพระพุทธก็คือ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคำว่าพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้ที่ตรัสรู้เป็นผู้แท้เห็นจริง นะ ฮะต่อไปเนาะ อ่าสีต่อเลยเนาะเมื่อกี้นี่ขอโทษทีมันขั้นตอนทุกคน คำว่า เป็นผู้ ตรัสรู้เป็นผู้เห็นแท้เห็นจริงอยู่ใน อ่าอยู่ใน สิ่งอยู่ในธรรมศาสตร์นะเป็นสิ่งเป็นผู้ที่ค้นพบ แสวงหา ธรรม ที่เฮ็ดให้คนรู้เหตุและผลและก็ องค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบ ที่รู้จักการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่นะการเป็นคนดีการประกอบอาชีพการงานก็คือเพิ่นได้คบ ค้นพบ หลายอย่าง จนเพิ่นตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ระลึกถึงการเสียสละของเพิ่นนับแต่เพิ่นเป็น คนธรรมดา จนมาเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นเสียสละหลายอย่าง เสียสละการออกเดินทางเผยแผ่พุทธศาสนาเสียสละ ทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่การเป็นคนธรรมดาเสียสละ การ เฮ็ดให้คนอื่น มีความสุขและก็เสียสละแสวงหา โมกขธรรม เฮ็ดให้ทุกคน รู้แท้เห็นจริง อยู่ในความเป็นจริง แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่าง ที่เพิ่นได้ เฮ็ด เพื่อ พุทธศาสนิกชน อันนี้จะบอกขาวๆเนาะมันตัดคำเนาะขอโทษทีมันจะเว้าบ่ต่อเนื่องเพราะว่ามันมีเสียงรบกวน คันบ่ผิดก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าคิดว่ามันจะบ่ผิดเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปเนาะก็คือระลึกถึงคุณพระธรรมคำว่าคุณพระธรรมคือเฮาระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นจะปรินิพพานดนนานมาหลายพันปีแต่ว่าเพิ่นยังมีคำสอนของเพิ่น ให้เฮาได้ศึกษาให้เฮาได้เรียนรู้ เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง จะเป็นภาษาบาลีจนแปลออกมาเป็นภาษาไทยภาษาลาว เฮ็ดให้เฮารู้ว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้พระพุทธเจ้าจะบ่ได้อยู่แต่เพิ่นก็ยัง อยู่ ใน บุญคำสอน นะ อันนี้แหละ คำสอนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใส่คู่มือนี้ เพิ่นแปลออกมาเนาะเพราะว่าความหมายลึกซึ้งหลายคำสอนพระพุทธเจ้าแม้ บรรทัดกระดาษหนึ่งเนาะ แต่แปลออกมาหลายหน้าเจียมีความหมาย แล้วก็คำสอนพระพุทธเจ้านี่นะมีหลายอย่างเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพุทธานิกชนเนาะโดยเฉพาะ มงคลสามสิบแปดประการนะการคบหมู่การคบเพื่อนการเฮ็ดธุรกิจการเป็นผัวที่ดีการเป็นเมียที่ดีการครองเพื่อนการเป็นพ่อพ่ออ่าพ่อแม่ที่ดีมีครบทุกอย่างเลย ถ้าผู้ใดอยากรู้อยากศึกษา ก็ไปสอบศึกษาได้เนาะหรือไปตามวัดตามว่าถามเพิ่นว่ามงคลสามสิบแปดประการมีบ่ขะหน่อย อ่าขอบูชาเอามาศึกษาต่อเพื่อสั่งสอนตัวเองเพื่อสั่งสอนผัวลูกเมียหรือว่าเฮาจะศึกษาเฮาควรจะรู้เนาะเกี่ยวกับมงคลสามสิบแปดประการนี้ ถือว่ามันมีความหมายและมีประโยชน์หลาย เอออันนี้คือเป็นคำสอนแบบขาวๆของพุทธเจ้าได้ ต่อมาเนาะจะเร่งรัดไปก็คือเว้าแบบต่ออีก ก็คือ ระลึกถึงคุณพระสังฆเจ้าก็คือระลึกถึง คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นเสียสละนับตั้งแต่ มือซ้ายพระพุทธเจ้าเออมือขวามือขวาแล้วก็มือซ้ายก็คือพระสารีบุตรเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าสมัยนั้นเนาะ เป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านสติปัญญาเก่งกล้าอ่าเฉลียวฉลาดออกแบบออกผล เกี่ยวกับ สติปัญญาคำสั่งสอนต่างๆได้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบารมีทางด้านนี้ บัดนี้ทางด้านซ้ายมือซ้ายของพระพุทธเจ้าก็คือ พระ โมคคัลลาพระโมคคัลลานี่จะเปรียบเหมือนบุคคลที่ เก่งทางด้านฤทธิ์ทางด้านเดชเนาะมีวิชาต่างๆแหละมีวิชาอาคม คนที่มีบุญกุศล สะสมมาหลายปีนะบารมีของแต่ละองค์จะจะต่างกันนะทุกคน ต่อมาเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สำหรับพระ อานนท์พระอานนท์นี่แหละเป็นบุคคลที่ บันทึก คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าออกเดินทาง ว่าจะไปใต้ไปกลางไปเหนือพระอานนท์จะไปนำและก็จะค่อยจดถึงพระอานนท์จะบ่ได้ไปแต่พระพุทธเจ้ากลับมาเพิ่นก็จะเล่าคำสอนของเพิ่นไปเทศต่างๆไปเผยแผ่พุทธศาสนาแต่ละชุมชนแต่ละแขวงแต่ละเขตเล่าให้พระอานนท์พระอานนท์นี่จะเป็นบุคคลที่อาจจะจื่อจำทางด้านเมมโมรีดีสมองดีเนาะมีสติปัญญาอาจหาคนเทียบได้ยากอ่าสำหรับพระอานนท์นี่ได้แต่ละเหตุการณ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะมีความแตกต่างกันบัดนี้ต่อๆมาเนาะการระลึกถึงคุณพระสังฆเจ้าคือพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปัจจุบันนี้แหละบางท่านบางองค์เพิ่นกะละลาเสียสละลาจากพ่อจากแม่เนาะลาจากทรัพย์สินเงินทองอยู่ในครอบครัวลาพี่ลาน้องเขามาบวชบางองค์เพิ่นก็เป็นสาธุเป็นฮอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นฮอดครูบาอาจารย์เป็นฮอดพระมหาเป็นฮอดญาทานใหญ่เนาะที่เราเห็นนี่แหละนี่แหละเพิ่นลาต่อมาก็มีบุคคลที่สองที่สามก็คือบางคนก็ได้ลาลูกลาเมียเห็นบ่ได้สร้างครอบครัวไปแล้วก็ยังลาเขามาบวชเพราะว่าอย่างบางคนก็อยากบวชอยากศึกษาเอ่อเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับพระอ่าธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอ่าเพื่อจะเอาไปปฏิบัติให้แก่ตนเองมีความสุขได้แล้วก็เพื่อสั่งสอนอีกออกตนญาติโยมอีกเฮ็ดให้พุทธศาสนิกชนผู้บุญผู้บาปผู้ผู้โทษการเฮ็ดการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเป็นอะไรนี่แหละแล้วก็มีหลายๆเนาะมีหลายๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เยาวชนคนหนุ่มคนน้อยเนาะครับมาบวชก็ถือว่าเป็นเนื้อหน้าบุญของพุทธศาสนาเป็นเนื้อหน้าบุญของพุทธศาสนิกชนนะและเฮาเป็นคนบุคคลธรรมดาเฮาควรปฏิบัติอย่างใดถ้าเฮานับถือพุทธศาสนาก็ถือเฮาก็คือนี่แหละยามวันสำคัญเฮาก็ต้องเข้าไปวัดแน่นะเข้าไปวัดเข้าไปร่วมกิจกรรมนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นนะก็ไปเขาเรียกว่าเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองแล้วก็ไปบำรุงพุทธศาสนาเฮ็ดให้พุทธศาสนานี่นะยังตั้งอยู่ยังมีที่อยู่ยังมีที่สั่งสอนให้แก่ออกตนญาติโยมแล้วก็ยังเฮ็ดให้พุทธศาสนานี่นะเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยหลักนะทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านพิธีกรรมนี่แหละคือเพิ่นว่าแหละปกติแล้วความหมายของพุทธศาสนานี่มีหลายมีหลายเนาะแต่ข้าพเจ้าก็บ่ได้ยกเอามาหลายบางคำก็สิเว้าขาดๆขัดๆแน่อาจสิบ่ตรงประเด็นบางอันก็อาจจะอ่ามีขึ้นมีลงเนาะเกี่ยวกับคำเว้าต่างๆเนาะแต่ก็ถ้าหากอยากศึกษาก็ทุกคนต้องได้ศึกษาเองเนาะอยู่ใน YouTube อยู่ในหนังสือตำราต่างๆอยู่ในวัดในว่านะมีหลายเนาะและสิเว้าคำว่าพิธีกรรมเนาะอืมยังบ่ทันเว้าพิธีกรรม พิธีกรรมอันใหญ่ๆในพุทธศาสนาสำหรับวันวิสาขบูชาเนี่ยนะคือตอนเช้าตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือทุกคนสิฮู้ดีแหละ จะมีการใส่บาตรใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใส่บาตรตอนเช้ากับพวกเฮาก็ใส่บาตรไหว้พระไหว้พระแล้วก็ใส่บาตรใส่บาตรแล้วแล้วก็ ไหว้พระรับศีลว่าหยังรับศีลห้าแล้วก็ใส่บาตรต่างๆหยาดน้ำหยาดใน พิธีกรรมจบตอนแลงมาเนาะ บางวัดหรือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะแต่ละ เขตแต่ละบ้านแต่ละเมืองเพิ่นก็จัด พิธีการไหว้พระตอนแลงเนาะคำว่าไหว้พระตอนแลงก็คือจะเป็นไหว้พระ ร่วมกับครูบาอาจารย์นั่นแหละก็คือเฮานี่แหละพุทธศาสนิกชนนี่เข้าไปไหว้พระร่วมกับเพิ่นอ่าร่วมกับเพิ่นแล้วก็เพิ่นจะให้ศีลห้าแล้วก็เทศนาสั่งสอนหรือว่าเทศนาธรรมต่างๆเพื่อให้เฮาฮู้ ต่างๆนั่นแหละแล้วแต่เพิ่นสิยกหัวข้อมาเนาะ แล้วก็ต่อมาเนาะ บางวัดก็จะมีการเวียนเทียนคำว่าเวียนเทียนเนาะจะเวียนอยู่ในสิมหรืออาราม หรือศาลาต่างๆนะที่เป็นปูชนียสถานและบูฮานสถาน หรืออาจจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดหนึ่งอยู่ในวัด คำว่าเวียนเทียนเนี่ยแล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นจะจัดเป็นสูตรเป็นตอนก็คืออาจจะบางวัดอาจจะจัดเวียนเทียนอยู่ห้า อยู่อันเจ็ด เจ็ดครั้งเนาะเวียนเทียนนะนะ โดยการสูตรอิติปิโส สูตรสวากขาโตแล้วก็สูตรสุปฏิปันโนนะ บางวัดเพิ่นจะจัดในการสูตร สูตรนะสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เก่า เก่าหอบก็คือเก่าหมายถึงความก้าวหน้าความเจริญความศรีวิไลความสิริมงคลนะนะ แต่ว่าบางวัดเพิ่นก็จะจัดอยู่เจ็ด เจ็ดเก้าก็คือคนเฮาเนาะจะอยู่ในจังหวะ การเกิดการเป็นการอยู่อยู่ในเจ็ดวันก็คือวันจันทร์วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นความหมายทุกอย่างมันจะมีความหมายได้ทุกคนถ้าทุกคนศึกษา แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เล่าเรียนทุกคนจะรู้เลยความหมายปกตินี่พิธีกรรมทางพุทธศาสนานี่นะ มีพิธีกรรม หลายอย่างแล้วก็ทุกอย่างมีความหมายเบิด แต่อันหลักๆเนาะ เกี่ยวกับคำสอนนี่ถ้าทุกคนอยากรู้อยากเข้าใจก็ซื้อ ไปหาซื้อหนังสือหรือไปบูชาในวัดเนาะมงคลสามสิบแปดประการ จะมีความหมายหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตในสังคมการคบเพื่อนการคบหมู่ การเป็นพ่อแม่ที่ดีการเป็นลูกที่ดีการเป็นสามีที่ดีการเป็นเมียที่ดีการประกอบอาชีพที่ดี มีหลาย และคำสอนต่างๆมันก็จะเฮ็ดให้เฮาบางทีมีความสุขคือโลกปัจจุบันนี่แหละทุกคนอาจจะรู้ดีว่า บางคนก็อาจจะในช่วงอายุเนาะอาจจะผิดหวังนี่อ่าผิดหวังหลายอย่างอาจจะเป็นทางด้านความฮัก ผิดหวังทางด้านลูกด้านเมียด้านผัวผิดหวังทางด้านธุรกิจต่างๆ แต่เฮาก็ควรศึกษาศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่จะมาปลอบใจเฮาสิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮารู้ รู้ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลนะนะปกติหลายคนบอกว่ามีเด็กน้อยรุ่นหนึ่งเนาะ เคยได้บอกว่าข้าพเจ้าเคยได้ยินเนาะเคย ไปเฮ็ดเวียกหลายบ่อนบางคนว่าบ่ได้ถือศาสนาหยังเขาบอกว่าคนที่เข้าวัดคนที่มีศาสนาในโตนะเป็นคนที่มีความทุกข์ทางใจเขาว่าที่ที่จริงแล้วมันก็บ่ได้หมายความว่าเฮาต้องมีความทุกข์ทางใจเด้การเข้าวัดเข้าวาคือกันมันก็บ่ได้หมายความว่าเฮาต้องมีความทุกข์ทางด้านจิตทางด้านใจคือเฮาเนี่ยนะเป็นพุทธนิกชนเนาะหรือนับถือพุทธศาสนาเฮาเข้าไปเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าไปเพื่อเพื่อบำรุงพุทธศาสนาให้อยู่ดลคงทานอ่าอยู่ตลอดกาลเพราะว่าเพราะคำว่าศาสนาหรือว่าพุทธศาสนานี่มีความหมายเด้มีความหมายเป็นสิ่งที่บรรเทาจิตใจก็แม่นและเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คนฮู้บุญบาปคุณโทษหั้นนะเพราะฉะนั้นบางเด็กน้อยรุ่นใหม่บางเทื่อก็ยังอาจจะผิดพลาดหน่อยนึงนะสำหรับว่า <laughs> บ่ได้นับถือศาสนาหยังเขาบอกว่าคนที่นับถือศาสนาคือเป็นบุคคลที่มีความทุกข์ทางใจที่แท้จริงนะมันบ่ได้แม่นเด้บางเทื่อมันก็บ่ได้เกี่ยวกับความทุกข์ความหยังเด้เข้าไปเพื่อหยังก็เพื่อนี่แหละศึกษานี่แหละเฮาอยากศึกษาเห็นบ่แล้วแต่เฮาสิเลือกอยู่แม่นบ่บ่ว่าจะเป็นศาสนาอื่นทุกศาสนาล้วนแต่มีคำสอนที่ดีเบิดข้าพเจ้าเชื่อว่าบ่ได้เพียงแต่ว่าพระพุทธศาสนาแต่เฮาเว้าในนามพระพุทธศาสนาซะในนามพุทธศาสนาไงวะเฮาเว้าในนามของเฮาซื่อๆเนาะแต่เฮาบ่ได้ยกศาสนาอื่นและเฮาบ่ได้บิดเบียนศาสนาอื่นก็คือว่าแหละศาสนาทุกๆศาสนามีคำสอนที่ดีและก็สอนคนให้เป็นคนดีเบิดแต่เฮาก็อยู่เอาศาสนาเฮาเองหั้นนะทุกคนคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเนาะเพราะมันมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนึงก็สิอัปเดตบ่ได้หลายถ้าสิ่งใดที่เว้าผิดพลาดประการใดก็พาขอโทษขออภัยนำอ่าหลายๆคนแล้วก็นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะข้าพเจ้าอดีตเคยนักบวชเด้เป็นนักบวชเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก่อนเด้ก็เกือบห้าหกปีแล้วเนาะออกมาจากพุทธศาสนาก็ถ้าบ่เว้านี่ที่เว้าออกมานี่ก็เป็นสิ่งที่ศึกษาแท้เนาะเฮ็ดแท้ทำจริงแล้วก็ศึกษามาอีหลีเนาะเอาก่อนสิไปจบคลิปนี้ก่อนเนาะทุกคนถ้าเบิ่งจบในคลิปนี่ว่ายังไงซะข้าพเจ้าก็มีผ้าเด้อ่ามีอยู่สิไปองค์ปล่อยออกไปเลยเนาะเป็นพระเจ้าอินแปงนะทุกคนนะอ่าข้าพเจ้าสิปล่อยเนาะบ่เป็นขายของเด้แล้วแต่คนจะบูชาเนาะปล่อยออกให้บูชาเป็นพระเจ้าอินแปงเนาะอยู่ที่สถานที่พระแท้พระจริงอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ที่วัดอินแปงเพิ่นเฮ็ดเหรียญออกมาเนาะเฮ็ดเหรียญออกมาเป็นเหรียญที่หนึ่งเลยนะทุกคนเนาะเพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมต่างๆนับแต่พระมหาสังฆราชและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางด้านภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางเนาะเพิ่นมาเฮ็ดพิธีกรรมสมโภชสรรเสริญเพื่อให้พระมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขึ้นกับความศรัทธาทางด้านจิตใจอ้าวเว้าหลายใหญ่ห่างสิจบเท่านี้นะทุกคนนะบ๊ายบายขอขอบใจอยากได้พระแล้วคอมเมนต์มาเดี๋ยวติดต่อหา <laughs> ทาง Facebook ก็ได้เนาะแกะมณีไซดวงมณีวันเด้อเป็นภาษาอังกฤษบ๊ายบาย